สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกับครูโอ๊ตนะครับสำหรับคาบวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ เรื่องเงาะป่าเหมือนเดิมนะครับเงาะป่านี้น่าจะจบ คลิปหน้านะครับน่าจะจบแล้ววันนี้เนื้อเรื่องจบแล้วแน่นอนวันนี้เนื้อเรื่องจบแน่นอนนะครับส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องของสรุปเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็ปิดเรื่องนี้กันได้ใช้เวลาถึงสี่คลิปด้วยกันกว่าจะจบนะครับนะแต่นี่เป็นคลิปที่สามนะครับเนื้อเรื่องสุดท้ายนะครับเนื้อเรื่องตอนจบนะโค้ชทบทวนเล็กน้อยก่อนอ่าไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวคลิปจะนานเกินไปนะครับ อ่ะคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดกันไปถึง เด็กสองคนนะครับที่ชื่อคนังกับ ไม้ไผ่ถูกไหมเขากำลัง ชวนกันไปเล่นนะครับไปเล่นในป่าไปชมป่าอย่างอย่างที่บอกตอนนี้เป็นตอนชมป่านะครับ แล้วเขาก็ในบทก็มีการพูดถึง สัตว์หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นลิงยศ อะไรก็แล้วแต่ มุเตียวอะไรพวกนี้นะครับนะก็คือเป็นสัตว์ สัตว์ในสัตว์ในสัตว์ที่เป็นภาษากอยนะครับนะสัตว์ในป่าที่เป็นภาษากอยนะ แล้วก็วันนี้นะครับก็จะ อ่านอกจากลิงยศอ่าแล้วก็พูดมีพูดถึงพืชพันธุ์สัตว์ต่างๆด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีเนื้อหาต่อจากคราวที่แล้วนะครับแล้วก็จะไปจบเลย นะครับอ่าคราวที่แล้วเนี่ยโค้ชแปลหน้านี้ไว้ครึ่งหนึ่งนะครับมันอยู่มันอยู่หน้าที่ อ่าน่ะ อ่ามันคือหน้าที่เท่าไหร่ สักครู่นะ อ่ะ ใครลองสต็อปคลิปนะครับแล้วก็หาหน้านี้กันก่อนนะ อ่าโอเคครับมันคือหน้าที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งนะ หนึ่งร้อยหนึ่ง ก็มาถึงตอนที่เขาเริ่มที่จะนะครับไปเจอสัตว์มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าบาวัดอ่าเขาเรียกอะไรวานอนยศนะครับตายกอ่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับ หรือ อ่าเตาโวเตาโวคือชะนีถูกไหมคนก็ได้ให้คำแปลไว้แล้วนะครับส่วนใครยังไม่รู้คำแปลของสัตว์พวกนี้นะก็ให้เปิดย้อนเอ้ยไม่ใช่เปิดย้อนเปิดต่อไปนะครับนะมันก็จะมี ในในในแต่ละเรื่องก็จะมีคำแปลของเรื่องนั้นๆไว้ให้นะครับเอาไปกันต่อนะครับ อ่ะ ก็ทีนี้ก็เป็นเหตุการณ์ต่อมานะครับคือเด็กสองคนนี้นอกจากจะชมป่าไปแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของการล่าสัตว์ที่ชาวเงาะเขาจะทำกันนะ เขาบอกว่าชวนชมด้อมอ้อมหากาเหว่าน้อยกาเหว่าก็คือนกนะครับนะ นะกาเหว่าน้อยนกกาเหว่าก็น่าจะรู้จักกันอยู่ นะพบนับร้อยบอกพันต่างพรรษามือขวาควักดินพลางย่างย่องคราคือมาคลึงไคกับอุลาจนกลมดีนะครับก็คือเอาเอาดินเนี่ยนะเอาดินหยุบควักดินขึ้นมาแล้วก็ปั้นกับอ่าอกตัวเองเงี้ยนะครับปั้นให้มันกลมนะ แล้วสอดลูกเข้าไว้ในลำกล้องหลิ่วตามองแน่ใจเห็นได้ที่แล้วเป่า ต้องนกตกทันทีทั้งสองสียิงซ้ำด้วยชำนาญก็คือยิงโดนนกยิงเอาเอาก้อนดินเนี่ยยิงโดนนกปึกนะครับให้นกมันให้นกมัน ร่วงแล้วก็ยิงซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับนะ คันได้มามากมายหลายสิบนกต่างอิ่มอกปรีปรีเปรมเกษมสารเขาก็ดีใจกันนะครับดึงเถาวัลย์ผูกอ่าผูกกล้องแทนคานพาดไหลทะยานเย้าคันไหลก็คือเนี่ยไอ้นี่ก็คือกล้องเขานะในในในรูปนะที่เห็นก็คือกล้องเขาเขาใช้เถาวัลย์ผูกขานกแล้วก็ห้อย ห้อยลักษณะนี้นะครับนะ มาถึงยังซึ่งฝั่งทานละหารใหญ่ทั้งสองร้อนลนเป็นพ้นไปก็ชวนกันลงในลำธารนะครับพอล่าสัตว์กันจนเหนื่อยก็ทั้งสองคนก็ลงลงเล่นน้ำกันนะครับตามภาษาเด็กน้อยนะ จับตะพดมะพร้าวกวักตักวาลีตะพดก็คือไม้เท้านะครับนะเป็นเป็น เป็นไม้ชนิดหนึ่งนะครับนะเป็นเป็นไม้อ่ะเป็นไม้เท้าอ่ะนะครับนะ ตะพดมะพร้าวคือเป็นไม้เท้าที่ทำจากต้นมะพร้าวนะครับ มะมะพร้าว วักตักวารีวารีแปลว่าน้ำนะ น้ำลดทั่วอินทรีย์อาบสนานอินทรีย์คือร่างกายนะครับนะไม่ใช่นกนะไม่ใช่อาบน้ำนกนะอาบละอินทรีย์แปลว่าร่างกายนะครับ เอาน้ำเนี่ยลดทั่วร่างกายนั่งชุ่มแช่เย็นฉ่ำสำราญน้ำเป็นเกลียวเชี่ยวชาญทานกายรับ เห็นฝูงปลามาพรวนทวนกระแส สองเงาะแบมือจ้องเที่ยวมองจับเหยียบศิลากิ้งล้มลื่นล้มพับลงนอนทับกันงอนล่อการงอนง้อหัวร่อลิกก็คือเป็นภาพบรรยากาศก็คือวิ่งเล่นกันตามหินหินที่เป็นน้ำตกอะไรเงี้ยพอมันลื่นก็ หัวเราะกันนะครับนะโก้งโค้งมองจ้องมือจะช้อนใหม่กลัวปลาตกใจไม่กระดิกก็คือจะช้อนปลากินกันนะครับนะพอได้ทีฉวยพับปลากับพริก ดิ้นดิกดิกโยนไปไว้ทางไว้กลางทรายนะครับคือเอาปลาเอาปลามือตักปลาเนี่ยแล้วก็โยนไว้กลางทราย ปูน้อยๆวิ่งล่อยตามริมหาดทั้งสองมาดหมายตะคุบ ปุบเปิดหาย อ่า คอยปากรูปูไม่ทันจะซ่อนกายก็คือจับปูจับปลากันนะครับแล้วเขาก็ทำการเนี่ย เผา ปูเผาปลากินกันนะครับด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการไป ล่าสัตว์ไปวิ่งเล่นอะไรกันมาในป่านะครับก็อาบน้ำแล้วก็หาอะไรกินกันนะครับนะตามภาษาเด็กเด็กเงาะนะครับนะ แต่โค้ชมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะเขามีคำว่าริมหาด นะทำไมถึงเป็นคำว่าริมหาดรู้ได้ไงว่าเป็นทะเลนะครับนะเพราะว่าเรื่องนี้เกิดที่พัทลุงถูกไหม เรื่องเงาะเนี่ยไอ้เงาะคนเงาะเนี่ยมันจะอยู่ที่พัทลุงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่พัทลุงก็จะมีเขาเรียกอะไรมีทะเลเยอะนะชาวใต้คนใต้มีทะเลเยอะนะเพราะฉะนั้นแหล่งน้ำที่เงาะสองคนนี้ไปเล่นเนี่ยไม่ใช่แค่แหล่งน้ำตกธรรมดาแต่มันคือทะเลนะครับนะ เสร็จสนาเลียบธารเที่ยวแลหา ตามติดท่าแป๊บนึงนะ โอเคอัดอยู่ อ่ะเสร็จสนานเที่ยว เลียบทานอ่ะเสร็จสนานเลียบธารเที่ยวแลหาตามริมท่าหาดใหญ่ใต้ต้นสนเห็นล่มลื่นผืนราบชอบกลสองคนพากันขึ้นหยุดพัก อ่าก็มาพักกันที่ริมหาดนะครับ เมื่อนั้นไม้ไผ่ใจคออ่ะไม้ไผ่ใจคอหน่วงหนัก คิดชวนขนังเพื่อนรักเก็บกิ่งสนหักเป็นกองล้วงเหล็กไฟในไกพอกมาตีต่อยอ่าพูดไอ้ไกพอกนี่ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับมันจะคือเป็นกระเป๋าที่ห้อยจากชายกางเกงออกมานะ เหล็ก อ่าเหล็กไฟในที่นี้ก็คือหินไฟอ่ะนะนึกถึงหินที่เขาใช้กระแทกกันจนเกิดไฟนะที่เขาตีก็ก็ก็แล้วเกิดไฟนะครับนะ เหมือนหิ่งห้อยแวววับจับชุดจ้อง แล้วเป่าฮุดชุดติดตามทำนองจุดฟืนทั้งสองช่วยกันซุกเอาเสร็จปุ๊บเอาฟืนเนี่ยซุกซุกกองกองไฟให้มันลุกขึ้นนะครับนะ เอานกหนูปูปลาเข้ามาเผานะนอกจากจะเผาปลาแล้วก็เอานกที่หามาได้เนี่ยมาเผาต่อด้วยนะครับนะ พลิกแล้วพลิกเล่าดูจนสุก แบ่ง แล้วปันการกิน กินเล่นกุลียุคสวนสนุกเฮฮาประสาใจนะครับก็สองคนนี้ก็ ปิ้งสัตว์ที่หามากันอย่างสนุกสนานนะครับ พอเขาก็ เล่าไปถึงเรื่อยๆนะครับว่าเออเด็กสองคนนี้มันนอกจากจะทำของกินกันแล้วเขาก็ยังร้องรำทำเพลงกันนะ คราวนี้เป็นเขาก็เขียนเป็นบทเพลงไว้ให้นะครับบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่เป็นภาษากอยทั้งบทเพลงเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวโค้ชจะเปิดให้ฟังนะครับนะ อ่าเป็นมันเป็นเพลงค่อนข้างโบราณมากนะครับนะมันเป็นเพลงอ่ะเลเลเอเลลาเนี่ยนะมันเป็นเพลงของชาวเงาะนะ เขาก็เขียนไว้ว่าไอ้เจ้าคนังกับไม้ไผ่เนี่ยเขาร้องเล่นเพลงนี้กันอย่างสนุกสนานนะครับนะแต่ความจริงโค้ชไปเปิดฟังแล้วมันก็ไม่ได้สนุกหรอกมันก็เป็นเพลงโบราณโบราณนะครับนะ แล้วก็มีบทนี้เป็นบทหนึ่งที่เขาไว้แซวพวกลิงนะครับนะ ดูมันวิ่งตามกิ่งไทรใช่หรือ อะอะไรอะใช่อะไรหรือกรากราพวกนี้กาคือลิงนะครับ มือมันกำผลไม้เห็นหรือไม่นั่นแน่กรานะครับนะก็คือ เล่าลักษณะของลิงเนี่ยจะลงด้วยกราหมดเลยนะแล้วก็ ทั้งข้างหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะของลิงหมดเลยนะครับนะความซน การกินการทำนู่นทำนี่นะครับนะ อ่ะอะไรอ่ะ วิ่งข้างหน้าวิ่งข้างหลังไม่หยุดยั้งเลยหนอกาอ่ะเห็นไหมเซเรราอ่ะเซเรยาต้นโน้นลิงทโมนหรือหรืออ้อกรานะครับต้นเงาะเปลือกแดงแจ๋แหมแหมดูสิกรากอไผ่ ใบชะอุ่มเกาะเป็นกลุ่มล้วนแต่กรานี่คือการแต่งที่เก่งมากนะครับนะลงท้ายด้วยคำเดียวกันหมดเลยนะครับนะคือบรรยายลักษณะของไอ้เจ้าลิงไอ้เจ้ากราตัวนี้นะครับว่ามันเป็นอย่างไรแล้วก็แต่งมาเป็นเพลงกันนะครับนะ อ้าวเดี๋ยวโค้ชจะเปิดเพลงไอ้เจ้าเลลาเอเลลาเนี่ยฟัง โอ้ต่อลำโพงมาไหมเนี่ย เป็นเพลงโบราณครับถ้าในสมัยก่อนเนี่ยจะเขาจะเอามาใช้รำกันด้วยนะ อ่านี่ อ่ะ น่าจะพอได้ยินนะอ่ะมา อ่ะโอเคเดี๋ยวโค้ชส่งลิงก์มาให้เผื่อใครอยากฟังต่อนะครับนะแต่มันเป็นเพลงแบบนี้นะเพลงแบบเพลงเลลาเอเลลานะครับนะ ก็ ชาวเงาะเขาร้องกันนะครับนะในสมัยก่อนเนี่ยทำมีเป็นทำเอามาเป็นการแสดงเปิดการแสดงโชว์แบบนี้ด้วยนะครับนะ อ่ะทีนี้มาดู ต่อไมค์ก่อน ทีนี้มาดูการบ้านของเรานะครับวันนี้โค้ชอยากให้พวกเราใช้จินตนาการนะใช้จินตนาการว่า ไอ้ที่เราเรียนกันมาเนี่ยนะมันเป็นบทชมป่าถูกไหมโค้ชอยากให้เราเนี่ยจินตนาการว่าตัวเราเป็นขนังหรือไม้ไผ่ก็แล้วแต่นะครับนะ ในเรื่องเนี่ยเขาพบอะไรมาบ้างเจออะไรมาบ้างนะครับให้วาดรูปนะครับวาดรูปตามจินตนาการนะกินจากจากเรื่องที่โค้ชเล่ามาเนี่ยสองคลิปสามคลิปเนี่ยนะครับนะเจอนกเจอลิงเจออะไรไปดูมาว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับนะแล้ววาดเป็นฉากมานะครับนะวาดเป็นฉากมาให้ดูนะ ขอ อ่าเป็นเอาเอาสัก อ่า อ่ะไม่เอาดีกว่าเอาไม่กำหนดดีกว่าโค้ชจะตอนแรกจะกำหนดว่าขนาดไหนไม่ต้องไม่ต้องกำหนดดีกว่าเอาให้ได้รายละเอียดตามที่เคยเราเคยเรียนกันมานะครับนะให้จินตนาการฉากฉากหนึ่งนะไม่จำเป็นต้องเป็นทุกฉากก็ได้นะครับนะอาจจะเป็นฉากเนี้ยเราเห็นเราเห็น อ่าเนี่ยฉากเนี้ยเห็น อ่าเห็นลิงกับนกใช่ไหมมันมี มีบทหนึ่งพูดถึงลิงกับนกนี่เอาเราก็วาดต้นไม้มาต้นหนึ่ง อ่าโค้ดวาดไม่สวยนะ อ่านะครับนะอ่ามีเงาะสองคนนะมีเงาะสองคน นะ นะครับมีเงาะสองคน อ่า นะครับอ่าถือถือ ถือบอเราด้วย ถือกล้องด้วยอ่ะ นะครับแล้วก็มีลิงอ่ะมีลิงเกาะต้นไม้อยู่ นะครับมีลิงเกาะต้นไม้อยู่ อ่ามีลิงเกาะต้นไม้อยู่นะครับนะ อะไรก็ได้นะครับนะตามจินตนาการของเรานะครับนะตามจินตนาการของเราแต่ต้องเป็นฉากที่อยู่ในเรื่องนะครับนะแต่ตามเรื่องที่เคยฟังมานะครับเรื่องเงาะป่านะไม่ใช่เรื่องอื่นนะสำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับครูโอ๊ตก็ การบ้านคาบนี้มีประมาณนี้นะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับครูโอ๊ตขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ